เคยเห็นใครที่ประสบความสำเร็จมากๆ หรือกำลังมีปัญหาหนักๆ แล้วจู่ๆ ก็ทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้วไหม ใครเตือนก็ไม่ฟัง ใครหวังดีก็มองข้าม พวกเขาคิดว่าตัวเองอยู่เหนือคำวิจารณ์ แต่รู้ไหมว่า การถึงจุดนั้นมันมีผลเสียที่น่ากลัวซ่อนอยู่
วิดีโอนี้จะพาคุณไปเจาะลึก สี่ ผลกระทบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อคนคนหนึ่งถึงจุดที่หูหนวกต่อคำเตือนจากคนรอบข้าง หรืออาจจะช่วยให้คุณเตือนคนที่คุณรักได้ทัน
จุดที่ว่านี้อาจเป็นจุดที่ประสบความสำเร็จสูงสุด จุดที่ล้มเหลวที่สุด หรือจุดที่หลงระเริงในอำนาจ แต่ผลลัพธ์คือสิ่งเดียวกัน นั่นคือการเดินหน้าเข้าสู่หายนะเพียงลำพัง
ก่อนไปดูผลเสียเราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมพวกเขาถึงปิดใจ หลักๆมี สาม ข้อ หนึ่ง อีโก้บังตาสำเร็จมากจนคิดว่าวิธีตัวเองถูกเสมอ สอง เหนื่อยหน่าย เบื่อที่จะต้องต่อสู้หรือฟังคำบ่น สาม ความกลัว กลัวการยอมรับว่าตัวเองผิด
การไม่ฟังใคร ไม่ใช่สิทธิ์ แต่คือความเสี่ยง และนี่คือสี่ผลเสียที่พวกเขาจะต้องเผชิญ
ผลเสียแรกที่เกิดขึ้นคือ ความสัมพันธ์พังทลาย เมื่อคุณไม่ฟังใครสักครั้งสองครั้ง คนที่หวังดีจะเริ่มคิดว่า เตือนไปก็เท่านั้น พวกเขาจะถอยห่าง และสุดท้าย คุณจะถูกทิ้งให้เผชิญหน้ากับปัญหาคนเดียว
คนรอบข้างจะรู้สึกว่าคุณไม่ให้ความเคารพในความคิดของพวกเขา เมื่อถึงเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ คนเหล่านั้นจะลังเลที่จะยื่นมือเข้ามา เพราะรู้ว่าสุดท้ายคำแนะนำของพวกเขาก็ถูกมองข้ามอยู่ดี
ยกตัวอย่างเช่น เจ้านายที่เคยเป็นที่รัก แต่พอประสบความสำเร็จก็เริ่มเย่อหยิ่ง สุดท้ายทีมงานลาออกหมด เพราะทนคำสั่งที่ไม่ฟังเหตุผลของใครไม่ได้ หรือในกรณีที่คนคนนั้นมาจากจุดต่ำสุดของชีวิต และประสบความสำเร็จในชีวิต แต่หลงระเริงกับคำว่าประสบความสำเร็จ และพาตัวเองเข้าไปในจุดที่เรียกว่าอีโก้และเย่อหยิ่ง จนใครเตือนก็ไม่ฟัง คิดว่าตัวเองถูกเสมอ จนทำให้คนรอบข้างเดือดร้อน และเริ่มถอยห่างออกไป
ผลเสียที่ สอง การตัดสินใจโดยปราศจากมุมมองที่ สอง หรือข้อมูลที่ถูกโต้แย้ง จะนำไปสู่ความผิดพลาดที่ไม่อาจแก้ไขได้ โดยเฉพาะในเรื่องการเงิน ธุรกิจ หรืออาชีพการงาน
คำเตือนที่ถูกมองข้าม มักเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ เช่น การไม่ยอมเปลี่ยนแผนธุรกิจเมื่อตลาดเปลี่ยน ถ้าคุณอยู่แต่ในฟองสบู่ของความคิดตัวเอง คุณจะมองไม่เห็นกับดักที่คนอื่นเห็นชัดเจน
นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า confirmation bias คุณจะเลือกรับฟังเฉพาะสิ่งที่ตอกย้ำความเชื่อเดิมของคุณ และปฏิเสธข้อมูลที่ขัดแย้งทุกอย่าง นั่นคือสูตรสำเร็จของการล้มเหลว
ผลเสียที่ สาม เมื่อไม่ฟังใคร คุณจะไม่มีทางพัฒนา เพราะการเรียนรู้ใหม่ๆ มาจากการรับฟัง สิ่งที่แตกต่าง หรือถูกวิจารณ์ น้ำที่เต็มแก้วแล้วย่อมไม่สามารถรับน้ำใหม่ได้
การเติบโตส่วนบุคคล การไม่ฟังคำเตือน ไม่ใช่แค่พลาดคำแนะนำที่ดี แต่คือการปิดประตูโอกาสที่จะเห็นโลกในมุมมองใหม่ ทุกความสำเร็จในอดีต จะกลายเป็นโซ่ตรวนที่ดึงคุณไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ความน่าเบื่อหน่าย ในที่สุดชีวิตก็จะเข้าสู่ภาวะหยุดนิ่ง เพราะไม่มีใครกล้าท้าทายความคิดของคุณอีกต่อไป การขาดแรงกระตุ้นนี้จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ล้าหลังอย่างช้าๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว
ผลเสียที่ สี่ เมื่อทุกอย่างพังทลาย และคุณได้ทำตามวิถีทางของตัวเองแล้ว คุณจะถูกทิ้งไว้กับความโดดเดี่ยวและความเสียใจ
สภาวะทางอารมณ์ ในวันที่ล้มลง คุณจะไม่มีไหล่ให้พิง เพราะคุณผลักทุกคนออกไปหมดแล้ว และความรู้สึกก็จะคิดได้ว่า ฉันน่าจะฟังเขาคนนั้น และความรู้สึกนั้นก็จะกัดกินหัวใจของคุณเอง
บทสรุปของวงจรเตือนแล้วไม่ฟัง วนกลับไปที่จุดเริ่มต้น การไม่ฟังคำเตือนทำให้เกิดผลเสียทำให้โดดเดี่ยวทำให้รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจฉันจริงๆ และยิ่งทำให้เขาไม่ยอมฟังใครมากขึ้นไปอีก เป็นวงจรที่ทำลายตัวเอง
ทางออก ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเข้าสู่จุดนั้น ลองถามตัวเอง สาม คำถามนี้ หนึ่ง คำเตือนนี้มาจากคนที่รักคุณจริงๆไหม สอง มีอะไรที่แย่ที่สุดจะเกิดขึ้นถ้าคุณลองรับฟัง สาม คุณมีอะไรที่ต้องสูญเสียจากการยอมรับว่าตัวเองผิดในวันนี้
หลักการ การฟังไม่ได้แปลว่าต้องทำตามเสมอไป การฟังคือการขยายมุมมอง และนี่คือทักษะที่คนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ไม่เคยหยุดทำ
สรุปสั้นๆอีกครั้ง นี่ก็คือ สี่ ผลเสีย ที่เวลาใครเตือนแล้วไม่ฟัง หนึ่ง ความสัมพันธ์พังทลาย สอง การตัดสินใจผิดพลาดมหันต์ สาม การพัฒนาที่ถดถอย สี่ ความโดดเดี่ยว
ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับ และคำถามสุดท้าย คุณเคยเจอคนที่ถึงจุดที่ไม่ฟังใครบ้างไหม แชร์ประสบการณ์ของพวกเขา หรือวิธีการรับมือของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ